เหลือหนูกินแม่จะเอาไปให้เป็นอาหารปลาดุกน่าเพลอนเนาะสบายดีนักพิน้องเนาะมันนี่กบถือกระตูทำลายก็คือ ถือนูกัดกินกบเนาะพี่น้องอันนี้เป็นกบที่ถือนูกัดแหละเมื่อคืนนี่นี่พี่น้องกบที่ถือนูกัดกินอันนี้เลือจากกบกินหมดความมันจือมากินด้วย นี่นี่พี่น้องโนะอ่ากบทีโนูกัดกินน่าตายเลือแต่หางสองตเนื้อจากนูกินมีสากกบหลายโตที ที่นูมันเนื้อแต่สะที่นูมันกินนอกไปนอกด้านหน้า,นา,นามือแรงว่าจะใส่กลับเอาหนูบอ่อด้านก้ากบจะเบิดจากบอ่อนีลักษณะสาก,กบที่ถือนูกัดตายมาหลายวันแล้วอาจจะเป็นอาทิตย์แล้วที่สากที่ครบเนื้อครบกิน นั่นเยวนี่คือสักกบที่ตายจากหนูกินพี่น้องเสียหายหลายตัวเดียเด๋ยวหน้าแข็งเนอเนื่งนั้นมือแรกนี่จะใส่กับเบิง้งนะกับเพื่อจะดักหนู và chỉ đầy chắc tổ một lẹo thì... nó ta cóp thì cóp thi nữa nó kinh mẹ cho bên ảnh hàn nó phiếu nó จะยุ่นลงตัวแหลกกว่านาะตัวที่สองปลาดุกจี้หยาดกันกินนะพี่น้อง Hàng hẻo lắm hang hang Hàng vậy hang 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 Đấy bằng ít khoảng này đang à, lên này. này xay Nhiều đấy măn tội Nó phải đóng măn xăm bà lăng Xay được với măn xăm bà lăng Này คุนใส่บ้านหกหลังหาบาเบิร์นกันมืออืนะ่นเนาะว่าสิถือหรือบ่หนูทีมกกกา,กากกินกบโบรลันนะพี่น้องโบรัน थे तो फिर आप มันเลือกไกินน้ำมันมูได้แต่เวลาหน้าอย่างตั้ใหญ่อีหรีเขาเอาเลยบู่ใหญ่อีหรีเอาแล้วคันูเดียวตัวนึงทุงเรืเรื่หมดเกิน น้าว nhà กันมาเนี่